สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ สิ่งที่คุณกำลังจะตัดสินใจลงมือทำผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง การตัดสินใจเนี่ย คุณคิดได้เลยนะว่ามันเป็นเรื่องอะไร หมายถึงว่าตอนนี้ค่ะ ในขณะที่เรากำลังจะเปิดไพ่กันเนี่ย คุณคิดเอาไว้ก่อนเลยว่าเรื่องที่คุณกำลังจะตัดสินใจลงมือทำเป็นเรื่องอะไร มันเป็นได้ทุกเรื่องนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน เรื่องของการใช้จ่าย เรื่องของการใช้เงิน การเก็บเงิน หรือจะซื้ออะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ได้หมดเลยทุกเรื่อง เป็นสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจจะลงมือทำ เราจะมาดูกันว่าผลลัพธ์ในการตัดสินใจของคุณเนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไง คุณมาถูกทางแล้วหรือยัง โอเค ถ้าภาพรวมนะ เรามองว่ามันก็ไม่แย่ มันก็ไม่ถึงกับแย่มาก ไอ้สิ่งที่คุณตัดสินใจอะถามว่ามันมาถูกทางไหม ขออธิบายให้เห็นภาพชัดๆนะ สมมุติว่าคุณกำลังจะไปที่ไหนที่หนึ่งอะ ขอเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกัน คุณอยู่จุดจุดหนึ่งแล้วคุณกำลังจะมาอีกจุดหนึ่ง แล้วระหว่างทางมันมีหลายเส้นทาง มันมีหลายเส้นทาง ที่จะมาถึงจุดหมายได้ และมันมีหลายเส้นทางที่มันจะทำให้คุณหลงทางหรือออกนอกเส้นทางที่ไม่สามารถจะมาถึงจุดหมายปลายทางที่คุณต้องการได้ ต้องบอกว่าสิ่งที่คุณเลือกตัดสินใจอ่ะ คุณเลือกถูกทาง มันจะพาคุณมาถึงจุดหมายปลายทางได้ แต่ ในขณะที่คุณเลือกเส้นทางเนี้ย มันมีอีกเส้นทางหนึ่งที่อาจจะง่ายกว่า มันอาจจะมีวิธีที่ง่ายกว่า วิธีที่ดีกว่า แต่คุณอาจจะยังคิดไม่ถึงหรือยังมองไม่เห็น แต่คุณเลือกวิธีหนึ่งถามว่ามัน work ไหม มัน work นะ มัน work แต่มันเหนื่อย มันเหนื่อย มันยาก มันลำบาก จนคุณอาจจะรู้สึกท้อระหว่างทางได้ คุณอาจจะรู้สึกท้อ รู้สึกแบบ หมดไฟ รู้สึกเหนื่อยหน่ายในบางครั้งบางคราว หรือว่า ตอนที่ตัดสินใจหรือลงมือทำไปแล้วอะ คุณอาจจะคิดว่า เอ้ย นี่ฉันเลือกถูกทางไหม คือมันจะมีความคิดนี้เข้ามาในหัวของคุณ ในระหว่างทางอะ ก่อนที่คุณจะไปถึงเส้นชัย ก่อนที่คุณจะไปถึงจุดหมายปลายทางที่คุณ วาดหวังเอาไว้ ที่คุณต้องการ แต่เราเชื่อว่าคุณน่ะคิดมาดี คุณคิดมาหลายตลบแล้ว แล้วคุณก็คิดว่าวิธีนี้ทางนี้ มันน่าจะ work มันน่าจะดีที่สุด แต่ต้องบอกเลยว่าดูแล้วอ่ะคุณเลือกทางที่เหนื่อย คุณเลือกทางที่คุณต้องใช้ความพยายามอย่างมาก ใช้การทุ่มเท แบบเต็มที่เต็มกำลังนะคะ มันมีเส้นทางอื่นไหม มันมีวิธีอื่นไหม ขอดูซิ จริงๆมันมีอยู่นะ จริงๆมันมีวิธีอื่นอยู่นะ วิธีอื่นที่จะทำให้ถึงเส้นชัย หรือวิธีอื่นที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวัง ได้ผลลัพธ์ในแบบที่คุณต้องการ แต่ถามว่าเหนื่อยไหม โอเค มันก็เหนื่อย มันก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่อาจจะน้อยกว่าหน่อย แล้วก็ดูมีความหวังมากกว่าหน่อย ด้วยความที่คลิปเนี้ยมันเป็นหัวข้อกว้างๆ เราไม่ได้โฟกัสว่าการตัดสินใจของคุณนะมันเป็นเรื่องอะไร เราก็เลยต้องพูดแบบกว้างๆ แต่เมื่อคุณฟังถ้าคุณมีแผนอะไรอยู่ในหัวอยู่แล้วอะคุณจะนึกออก คุณจะเข้าใจว่าสิ่งที่เราพูดอะหมายความว่าอะไร สิ่งที่ผู้อ่านพยายามจะบอกคืออะไรนะคะ แต่ถ้าคนที่มาดูแล้วคุณไม่ได้กำลังจะตัดสินใจทำอะไร หรือยังไม่มีแผนอะไรอยู่ในหัวเลย คุณจะแบบงงมาก คุณจะรู้สึกว่า พูดอะไรอะไม่เข้าใจ <laughs> นี่ฉันดูอะไรอยู่หรออะไรอย่างเงี้ย คือ ต้องทำความเข้าใจนิดนึงตามหัวข้อนะคะ ถ้าคุณมีเรื่องที่คุณตัดสินใจไปแล้ว แล้วกำลังจะลงมือทำเนี่ย แล้วคุณอยากรู้ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงอะโอเค คลิปเนี้ย มันใช่สำหรับคุณ เอาเป็นว่า ผลลัพธ์อะดีนะคะ ผลลัพธ์ที่คุณได้ตัดสินใจลงมือทำอะมันดีมัน work สำหรับตัวคุณ คุณจะพอใจไหม เรามองว่าคุณก็ค่อนข้างพอใจ ค่อนข้างพอใจนะคะ คุณจะรู้สึกว่ามันก็สมเหตุสมผล สมกับที่ทุ่มเทไป สมกับที่เหนื่อย สมกับที่พยายาม เวลาที่ทุกอย่างมันลงเอยแล้วอ่ะ มันได้ผลลัพธ์ของมันแล้วอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าโอเค ฉันไม่ได้เหนื่อยเปล่า ฉันไม่ได้เหนื่อยฟรี ฉันเลือกถูกทางละ ฉันสบายใจละ เพราะว่า คุณรู้สึกว่ามันแฟร์กับคุณ นะคะ ไม่ได้รู้สึกว่า ได้น้อยกว่าที่คิด หรือว่าไม่เป็นอย่างคิด ไม่เป็นอย่างหวัง คุณรู้สึกว่ามันแฟร์ มันโอเค มันโอเคสำหรับคุณ แล้วอีกนานไหม อีกนานไหมคะกว่ามันจะสำเร็จ ดูสิ โอ้ ค่อนข้างนานนะ ค่อนข้างนานนะคะ ใช้เวลานานเลยทีเดียว มันต้องค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆ ทีละนิด ทีละหน่อย ใจร้อนไม่ได้ สิ่งที่คุณจะทำอ่ะ เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร สิ่งที่คุณได้ตัดสินใจไปแล้ว เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ผลลัพธ์ที่คุณจะได้รับอ่ะ คุณต้องรอ คุณต้องอดทนรอ เราว่าบางทีเนี่ย นี่ก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกท้อ ทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันมาผิดทางหรือเปล่า ฉันหลงทางหรือเปล่า จนบางครั้งเนี่ยคุณรู้สึกว่าเหมือนอยากจะยอมแพ้ อยากจะหยุด อยากจะหนีไปจากจุดนี้ อยากจะลองเลือกใหม่ อยากจะเปลี่ยนเส้นทางใหม่อะไรแบบเนี้ย อยากจะตัดสินใจใหม่อีกครั้ง แต่ นั่นมันอาจจะเป็นเพราะคุณใจร้อนเกินไปก็ได้ บางทีเนี่ย ถ้าลองใจเย็นสักนิดนะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป สุดท้ายคุณจะเจอผลลัพธ์ที่คุณภาคภูมิใจและคุณพอใจมากๆ The World ออกมายืนยันนะคะ เพียงแต่ว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานอะ เป็นหลักปีได้อะ เราไม่รู้คุณทำอะไรนะเนี่ย แต่ทุกอย่างมันเหมือนแบบ มันเป็นงานละเอียดอะ เป็นเรื่องพิถีพิถัน เป็นเรื่องที่ต้องใช้ระยะเวลา เร่งก็ไม่ได้ด้วย ยกตัวอย่างง่ายๆนะ เช่น สมมุติคุณจะเอาชนะใจใครบางคนถ้าเป็นในเรื่องของความรักอย่างเงี้ย แล้วคุณตัดสินใจว่าคุณอยากจะเอาชนะใจใครบางคน อยากทำให้เขารักคุณให้ได้อย่างเงี้ย มันจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับคนคนนี้ ค่อยๆจีบ ค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในความรู้สึกของเขา ค่อยๆทำให้เขารัก ค่อยๆทำให้เขาชอบ ความรู้สึกของเขามันจะค่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละนิด ไม่ใช่ว่าคุณทำอะไรปุ๊บแล้วเขาชอบคุณปั๊บ อะไรแบบเนี้ย มันไม่ใช่แบบนั้นอะมันไม่รวดเร็วขนาดนั้นนะคะ อันเนี้ยเห็นภาพไหม ถ้าสมมุติเป็นเรื่องความรักมันก็จะเป็นทำนองนั้น หรือสมมุติถ้าเป็นในเรื่องของการทำธุรกิจอะ คือคุณก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไม่ใช่ว่าพอลงทุน ลงแรงทำปุ๊บ เดือน2เดือน โอ้โห ผลลัพธ์ ผลตอบแทนมาแบบมหาศาล ประสบความสำเร็จเลย คือมันไม่เร็วขนาดนั้น มันจะค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆเจอปัญหาทีละนิด ค่อยๆแก้ไปทีละจุด อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะค่อยๆมั่นคงเติบโตไปเรื่อยๆ มันจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ